ปติ สหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวรังอะยาจาทา สันติทะ สัตตปรัชยขะ ชาติกาเท เสสุธัมมังอนุกัมปิมังประชัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิ ปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินัน ติ พระธรรมมีคาถา โอกาสเบื้องหน้าแต่นี้ไป จะได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนาปรารภ การฟังธรรมตามกาล ในช่วงเทศกาลพรรษา ซึ่งอาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงธรรมตามสมควร แก่กาลเวลา ตามภาสิตถาที่ได้หยิบยกไว้ในเบื้องต้นว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินัง มีใจความว่า บุญกุศล เป็นที่พึ่ง ของผู้ที่อยู่ในโลกนี้ และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งอยู่ในโลกหน้า นั้นวันนี้ เราพุทธศาสนิกชน ได้สละทรัพย์สละเวลา มาร่วมในพิธีทำบุญ ในช่วงเทศกาลพรรษา ชื่อว่า เราเป็นผู้ไม่ประมาท ในเรื่องของการดำเนินชีวิต ได้ทำคุณประโยชน์ ให้เกิดมีแก่ตน ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ตน และประโยชน์ท่าน หรือประโยชน์อย่างยิ่ง เราทุกคนทุกท่าน ผู้มีความไม่ประมาท ต่างก็ตระหนักถึงคุณประโยชน์ที่เราพึงทำ ตามหลักศาสนานั้น มีทั้งประโยชน์ในปัจจุบัน และประโยชน์ในภายภาคหน้า ประโยชน์ในปัจจุบันนั้นคือสิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่เราสามารถที่จะจับต้องได้ เราใช้ เราจ่ายในโลกปัจจุบัน ตามหลักศาสนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสถึงประโยชน์ในปัจจุบันว่าทิฏฐธรรมมิกัตถประโยชน์ ประโยชน์ที่เรามองเห็นหรือสัมผัสได้ในโลกปัจจุบัน เราต้องการประโยชน์ในโลกปัจจุบันนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถึง ข้อปฏิบัติที่พึงได้พึงถึงไว้สี่อย่าง หนึ่ง อุทานสัมปทา สอง อารักขสัมปทา สาม กัลยาณมิตรตา และสี่ สมชีวิตา ถ้าพูดตามภาษา นักปราชญ์เขาบอกว่า คาถาเศรษฐี ใครอยากเป็นเศรษฐี ต้องท่องอุอากาสะ อุอากาสะนี่เป็นหัวใจของเศรษฐีเลย ถ้าโยมยัง ถ้าโยมเป็นเศรษฐีแล้ว ท่องได้ยิ่งเป็นมหาเศรษฐี ถ้ายังไม่เป็นเศรษฐีก็ท่อง ได้เป็นเศรษฐีทุกคน ไม่ต้อง ไปกราบต้นไม้ ไม่ต้องไปกราบภูเขาเหล่ากา เอาคาถาพุทธเจ้าไปใช้ ได้เป็นมหาเศรษฐีทุกคน แต่พุทธเจ้าตรัสไว้ว่าท่องอย่างเดียว ไม่สามารถที่จะทำให้เป็นเศรษฐีได้ ต้องปฏิบัติควบคู่กันไป เหมือนเราอยาก อยากไปสวรรค์ แต่ไม่ทำบุญ มันก็ไปไม่ได้ เราอยากเรียนเก่ง ไม่อ่านหนังสือ มันก็ไม่ฉลาด โยมท่านหนึ่ง เคยมาปรารภว่า หลวงพี่ โยมเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้เรียน สมัยเป็น เป็นเด็กสมัยก่อน ไม่ค่อยได้เรียน อายุแกมากแล้ว แปดสิบกว่าแล้ว โยมไม่อ่านหนังสือไม่ค่อยออก แต่เวลาไปวัดก็ฟังเขาสวด ก็สวดตามเขาได้ ถ้าโยมอยากจะฉลาดถวายหนังสือ โยมจะฉลาดไหม เนี่ย โยมอยากจะอ่านหนังสือออกก็เลยซื้อหนังสือสวดมนต์ถวายว่าโยมจะอ่านออกไหม ต่อมาว่าออกโยม นะ โยมก็ซื้อมา มาถวาย แต่ท่านก็อายุแปดสิบกว่าแล้วก็คงจะฟังอย่างเดียว หมายถึงในสัมปรายภพภพภูมิต่อไป เพราะอะไรโยม เพราะทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์นั้น เป็นประโยชน์ที่จับต้องได้ สัมผัสได้ในโลกปัจจุบัน ถ้าเราอยากจะยัง ถ้าเราอยากจะอยู่ดีมีสุข หรืออยากจะเป็นมหาเศรษฐี โยมในเขตเทศบาลนครเราเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นมหาเศรษฐีทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ว่า เอาธรรมะบทนี้มา ให้ญาติโยมได้ฟัง เพื่อต้องการให้ทบทวนว่ามันจริงไหม ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีเราปฏิบัติมาแล้ว เป็นอย่างนั้นจริงๆ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างไรเป็นอย่างนั้น ไม่มีคำว่าผิดเพี้ยน ทิฏฐธรรมิตประโยชน์นั้นหนึ่ง อุทานสัมปทา ที่ย่อมาจากคำว่าอุ อุก็คือคำเต็มอุทานสัมปทา มีคำแปลว่า ถึงพร้อมด้วยความขยัน เนี่ย ถ้าเราทุกคน มี ความขยัน ถึงพร้อมด้วยความขยัน ไม่มีคำว่า ลำบาก ไม่มีคำว่า ยากจน แม้ในเรื่องของการศึกษา ก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่ามีความขยันหมั่นเพียร ในการศึกษาเล่าเรียน เราก็รู้ได้ ถ้าเราขี้เกียจ ถึงสำนักเรียนจะดีเด่นครูบาอาจารย์จะเก่งขนาดไหน จบระดับสูงๆมา มาสอน ถ้าลูกศิษย์ไม่ขยัน ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ จำได้ว่าตอนมาอยู่วัดกลางใหม่ๆ หลวงพ่อจะอบรมพระเณรในช่วงเทศกาลพรรษา แต่ละปีก่อนเข้าพรรษาเนี่ย ก่อนจะอธิษฐานหรืออธิษฐานเสร็จ พระเณรก็ต้องฟังโอวาทจากหลวงพ่อ ตั้งแต่ตั้งแต่อดีตมาจนปัจจุบันก็ฟังทุกปี แต่คำหนึ่งที่ ได้จดได้จำขึ้นใจและไม่เคยลืม นำไปสอนญาติสอนโยมสอนลูกศิษย์ ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันหลวงพ่อสอนว่าพระเณร มาอยู่วัดกลางเนี่ยอย่าขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจเนี่ยชิบหายเลย แรกๆก็ไม่เข้าใจนะว่าเอ๊ะความขี้เกียจเนี่ยจะชิบหายยังไงเนาะ เพราะขี้เกียจน่าจะสบาย เห็นเพื่อนทำงานเราก็หลบ เห็นเขาเรียนเราก็คาน น่าจะสบาย ไม่น่าจะชิบหาย แต่ทุกวันนี้ เข้าใจและเข้าใจมานานแล้ว ว่าสิ่งที่หลวงพ่อสอนพระเณรตั้งแต่ก่อนมาจนถึงปัจจุบันนั้น เป็นตามนั้นแหละ เพราะเป็นธรรมะพุทธเจ้าเลย ถ้าคนเราไม่ขยัน ชิบหายแน่นอนโยม โยมจะเป็นใครมาจากไหนก็แล้วแต่ ขี้เกียจ ในการประกอบสัมมาชีพจะเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ พระเณรบวชแล้วไม่เรียน ไม่เขียนไม่อ่าน จะพัฒนาตัวเองไม่ได้ และจะต่างอะไรกับคำว่าชิบหาย เพราะว่าเสื่อม ความวิบัติไป เพราะไม่รู้ ไม่สามารถที่จะพัฒนา นั้นตรงนี้ พุทธเจ้าตรัสไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีอย่างไรก็อย่างนั้น อยากอยู่ดีมีสุข ต้องขยัน เพราะอายุอานามของคนเรานั้น มันมีเกณฑ์ มีวัย วัยต้นให้เรียน วัยกลางคนเนี่ย สารหลักแหล่ง โยมจะตั้ง ตั้งตัวได้ สร้างหลักปักฐานมีครอบครัวอบอุ่น มีฐานะความมั่นคงได้ ไม่ใช่ว่าเราจะมาเริ่มคิดอยากได้ตอน หกสิบ ปี ไม่ใช่แล้ว เราต้องเริ่มคิดอยากได้ตั้งแต่วัยเรียนจบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เริ่มแล้ว เริ่มคิดอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว นั่นคือศาลหลักแหล่ง แต่พอวัยปลายคนนี่ มัชฌิมวัย โยมที่นั่งนั่งอยู่ตรงนี้หลายท่าน อยู่ในวัยนี้แหละ ก็คือวัย หกสิบ ปีขึ้นไป วัยนี้อย่าไปทุกข์ อย่าไปเครียดกับชีวิต ปล่อยวาง แต่ไม่ใช่ละเลย ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย คำว่าปล่อยวาง ก็คือให้เรารู้ รู้ถึงตนเองว่าวัยนี้ เราควรที่จะทำอะไรได้ประมาณไหน จะไปหน้าดำคร่ำเครียด สมบุกสมบัน เหมือนวัยหนุ่มวัยสาว มันไม่ได้แล้ว มันจะทำให้เราเนี่ยอายุสั้น นั้นวัยปลายคนนั้นต้องแต่งหลักหลักธรรม เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม สวดมนต์ภาวนา จะทำให้เรานั้นมีความสุขได้ นั้นความว่าความขยันเนี่ย ก็คือเราไม่ ไม่ ไม่อยู่กับที่ เรามีความเพียรพยายาม อยากมีอะไรก็ขยันเอา อยากฉลาดก็ขยันเรียน อยากมีเงินมีทอง อยากเป็นมหาเศรษฐี ก็ขยันทำมาหากิน ขยันทำมาค้าขาย เก็บออมไป นี่เรียกว่า ถึงพร้อมด้วยความขยัน คาถาที่สอง อา อุแล้วต้องมีคำว่า อา อาตัวนี้คำเต็มก็คืออารักขสัมปทา อารักขสัมปทานี่ก็คือการรู้จักรักษา คำอารักษาก็คือการออม การประหยัด ชีวิตของคนเรานั้นมันมีขึ้นมีลง มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อันนี้ชัดเจน แต่วิถีชีวิตของคนเราเนี่ย มันก็มีขึ้นมีลง เป็นเรื่องปกติ ขึ้นสูงสุดแล้ว แล้วก็ลงต่ำสุดเช่นเดียวกัน นั้นในระหว่างที่เราหาได้ ต้องรู้จักคำว่าอดออม มาอยู่ในเมืองเนี่ย ได้รับความรู้หลายๆอย่างจากญาติโยมที่ทำมาค้าขาย บางวันก็ถามว่าโยม โยมทำมาหากินยังไงจึงได้เป็นเศรษฐีได้ โยมบอกว่าโอ้โยมมีสามราย เอ๊ะคำว่าสามรายนี่รายอะไรบ้าง โยมก็บอกวิชาเศรษฐีง่ายๆ หนึ่งรายรับ สองรายจ่าย สามรายเหลือ เนี่ย มันมีสามราย รายรับเนี่ยคนเราต้องมี รายจ่ายคนเราต้องจ่าย แต่เหลือนี่ ทุกคนเหลือเท่ากันไหม บางคนมีรายรับมีรายจ่าย รายเหลือมี อันนี้ดี เพราะไอ้เหลือนั่นแหละเป็นกำไร แต่ถ้ามีสองราย รายรับ รายจ่าย ไม่มีรายเหลือ อันนี้ก็สู้ต่อไป นั้น คำว่าอารักขสัมปทา คือการรู้จักรักษาเก็บออม เพราะในบั้นปลายชีวิตนั้น มันไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้ เจ็บไข้ได้ป่วยก็เสีย เสียเวลา ในการทำมาหากินแล้ว โยมที่ทำมาค้าขาย โยมที่ทำงานก็แล้วแต่ ถ้าไม่ป่วย เราสามารถที่จะได้รับเงินทุกวัน สามารถที่จะมีรายรับทุกวัน ทำงานได้ทุกวัน แต่ถ้าป่วยสักห้าวันเนี่ย โอ้ มองไม่เห็นแล้วกำไรแล้ว นั้นไม่ป่วยไม่ไข้ดี แต่เป็นไปได้ไหมร่างกายของคนเราเนี่ยจะไม่ป่วยไม่ไข้ มันเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องมี เพราะร่างกายเป็นรังโรค นั้น ในระหว่างที่เรามีกำลังเก็บออมได้ดี นี่คือเรียกกันว่า อารักขสัมปทา ต่อมาก็คือกะ กัลยาณมิตรตา ความมีเพื่อนเป็นคนดี คำว่ากัลยาณมิตรก็หมายถึงญาติโยมที่ อยู่ในชุมชนเดียวกัน มีความปรารถนาดีต่อกัน ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ มีความจริงใจต่อกัน อันนี้ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน รวมไปถึงคนในครอบครัว นี่ก็สำคัญ สามีภรรยา ถ้าว่าไปแล้วก็ไม่ได้เป็นญาติกันหรอก ต่างคนต่างก็ มาเจอกันตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ไม่ได้เจอกันตอนเป็นเด็กเป็นเล็ก แต่พอมาเจอกันเป็นหนุ่มเป็นสาวถูกต้องถูกโฉลกกัน ก็แต่งการแต่งงานกันไป ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ฝากผีฝากไข้กันได้ แต่ถ้าไม่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันและกันแล้ว มันก็ลำบากสร้างหลักปักฐานไม่ได้ นั้นคนที่จะมีความมั่งคั่งในความเป็นอยู่ คู่ชีวิตก็สำคัญ มีความสำคัญมีศีลเสมอกัน สามารถที่จะมีความมั่นคงในชีวิตครอบครัวได้ นี่ก็เรียกว่ากะกัลยาณมิตรตา และอีกข้อหนึ่งนั้น ก็คือสมชีวิตา คำว่าสมชีวิตา ก็หมายความว่าเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรม ทำมาหากินโดยสุจริต ไม่เบียดเบียนใคร มีความพอเพียงในการดำเนินชีวิต ไม่ละโมบโลภมากจนเกินไป โบราณก็บอกว่าโลภมากมักจะลาภหาย มันก็เป็นอย่างนั้น โบราณสอนไว้ไม่ผิด นั้นให้เรานั้นมีสมชีวิตา เลี้ยงชีวิตให้มันเหมาะสม พอไปพอมา ไม่เครียดจนเกินไป ไม่หย่อนจนเกินไป พอดิบพอดี พออยู่ได้ ชีวิตเราก็เป็นอย่างนั้น เพราะโดยเกณฑ์แล้ว คนเราอยู่ไม่ถึงร้อยปี เดี๋ยวก็ตายแล้ว ถ้าเราละโมบโลภมากเบียดเบียนบุคคลอื่น ล้มหายตายจากไปทุกอย่างมันก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้ มีแต่บุญเท่านั้น แล้วประโยชน์ในภายภาคหน้า หมายถึงอะไร ก็คือบุญนี่แหละ พุทธเจ้าตรัสไว้เหมือนกันประโยชน์ในปัจจุบันเราก็ทำ แต่ในสัมปรายภพเราก็ทำเหมือนกัน เรียกว่าสัมปรายุสัมปรายุกธรรมหรือการทำประโยชน์ ก็หมายความว่าประโยชน์ในสัมปรายภพ เราอยากจะมีประโยชน์ในภายภาคหน้า ไม่ใช่รอภายภาคหน้าแล้วทำไม่ใช่ เพราะภายภาคหน้าหมายถึงว่าเราตายแล้ว เราสามารถที่จะเตรียม สามารถที่จะทำในภพภูมิปัจจุบันนี้แหละ เรียกว่าถึงพร้อม สี่ประการ หนึ่ง ศรัทธาสัมปทา สอง ศีลสัมปทา สาม จาคะสัมปทา และสี่ ปัญญาสัมปทา คำว่าสัมปทาทั้งสี่อย่างนี้ เราประพฤติปฏิบัติได้ ประโยชน์ในภายภาคหน้า หรือในภพภูมิหน้า มี เพราะในโลก ในจักรวาลนี้ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะแต่โลกมนุษย์อย่างเดียว มีเทวโลก มีมนุษยโลก และมียมโลก เทวโลกคือโลกของเทวดา ที่เราเรียกว่าสวรรค์นี่แหละ แต่มาว่าโยมที่มาทำบุญทุกวันนี้ หลายคนหลายท่านเวลาทำบุญเนี่ย โยมปรารถนาสวรรค์ เกิดชาติหน้าให้ได้ไปสวรรค์ชั้นต่างๆ เนี่ย เราปรารถนาอย่างนั้นไม่ผิดหรอก ทำบุญให้ได้ปรารถนา เพราะเรามีตั้งใจ มีความตั้งใจ มีเป้าประสงค์อยู่แล้ว แต่ก็ต้องมีเหตุมีผล นั้นในเทวโลก สวรรค์มีหกชั้น โยมจะไปชั้นใดชั้นหนึ่ง อยู่ที่กำลังบุญ ชั้นแรกชั้นจาตุม ชั้นที่สองชั้นดาวดึงส์ ชั้นที่สามชั้นยามา ชั้นที่สี่ชั้นดุสิต ชั้นที่ห้า ชั้นนิมมารดนี ส่วนชั้นที่หก ชั้นปรนิม นั้นสวรรค์มีหกชั้นนี้ ไปตามกำลังบุญ เราจะอยู่ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้า ชั้นหก อยู่ที่กำลังบุญของเราทั้งนั้น นั้นเราก็สร้างเอา เพราะเทวโลกนั้นมี ต่อมามนุษยโลกก็โลกที่เราอยู่ปัจจุบันนี้แหละ โยมก็ทำบุญตามหน้าที่ของเรานี่แหละ โลกมนุษย์สามารถที่จะพัฒนาได้ ส่วนยมโลก โลกของพญายม นั่นหมายถึงว่านรกขุมต่างๆ นรกขุมใหญ่ๆนั้น มีอยู่แปดขุม ขุมย่อยอีกมากมาย ร้อยกว่าขุม ส่วนที่ว่าใครจะไปขุมไหน อยู่ที่กำลังบาปของแต่ละบุคคลไป นั้นในบรรดาสามโลกนี้ เราสามารถที่จะสร้างให้เราอยู่ในเทวโลกได้ สามารถที่จะทำให้เรานั้นอยู่ในมนุษยโลกได้ เมื่อเราเข้าใจตามนี้ เชื่อว่าญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน เราเนี่ยสามารถที่จะดำเนินตนได้ ศรัทธาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความศรัทธาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความเชื่อ ความเชื่อมีอยู่สองเชื่อ หนึ่ง ศรัทธาญาณสัมปยุต สอง ศรัทธาญาณวิปยุต โยมฟังให้ดีนะ พอได้ยินเสียงดนตรีอาตมาก็ชักจะหลงธรรมะแล้ว อ่า ไม่เป็นไร อยู่ที่เรา อยู่ที่สติเรานะ ศรัทธาสัมปทา เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ เนี่ย เชื่ออย่างไร ก็อย่างเช่น โยมมีโอกาสมาทำบุญอย่างนี้ นี่เกิดเกิดจากศรัทธาญาณสัมปยุต เชื่อแบบมีเหตุมีผล เชื่อว่าทำบุญได้บุญ ทำบาปได้บาป ส่วนศรัทธาญาณวิปยุต เชื่อไม่มีเหตุไม่มีผล เชื่อแบบ แบบทั่วๆไป แบบงมงาย อันนั้นไม่เกิดประโยชน์ นี่คือศรัทธา ศีลสัมปทา ถึงพร้อมด้วยศีล โยมรักศีลแล้ว รักษาเอา จาคะสัมปทา โยมสละความโลภโกรธหลง แม้วัตถุภายนอก โยมสละได้ ถ้าไม่มีการสละ มันจะหนัก มันจะไม่เบา องค์เวสสันดร ได้มาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าที่เราเคารพนับถือปัจจุบันนี้ได้ เพราะสละห้าอย่าง หนึ่ง สละทรัพย์ สอง สละโอรสธิดา สาม สละมเหสี คือพระนางมัทรี สี่ สละอวัยวะร่างกายตับไตไส้พุงบริจาคลูกตาได้ และห้า แม้ชีวิตพระองค์ก็สละได้ นั่นเราท่านทั้งหลายอาจจะไม่สละถึงกับพระเวสสันดร โยมสละเวลามาวัด สละอาหารข้าวหวานปัจจัยตามที่เราสละได้ นั่นชื่อว่าเป็นบ่อเกิดของบุญกุศลแล้ว เป็นการสร้างบันไดสวรรค์ สร้างบันไดที่มาสู่ความเป็นมนุษย์ ให้เกิดมีแก่ตนต่อไปทุกภพทุกชาติ นั้นเรามีจาคะดีแล้ว และอีกข้อหนึ่งนั้นก็คือปัญญาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยปัญญา ปัญญาทางโลก ปัญญาในการทำมาหากิน ส่วนปัญญาทางธรรม ก็หมายความว่าเรารู้เท่าทัน ถึงชีวิต ถึงสังขารร่างกายของชีวิตของเราว่า มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่นั้น เราไม่ประมาท มีสติอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แม้การทำบุญในวันนี้ เราก็ทำบุญเพื่อตน ทำประโยชน์เพื่อตน อีกส่วนหนึ่งนั้นเราทำบุญเพื่อเปตชน คำว่าเปตชน เราทำบุญทุกครั้ง เราก็อุทิศ กรวดน้ำส่งบุญไปถึงผู้ล่วงลับ วันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญอีกวันหนึ่งนะโยมนะ ถ้าเราพิจารณาถึงบรรถึงอดีตหรือโบราณกาลบรรพบุรุษ วันนี้วันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า โยมคนเฒ่าคนแก่จะพาลูกพาหลานเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวันทำบุญเนื่องในวันข้าวประดับดิน บุญข้าวประดับดินเนี่ย เป็นบุญที่บรรพบุรุษก็พาลูกพาหลานทำมา สืบสืบต่อต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ทำบุญเนื่องในวันข้าวประดับดินคล้ายๆกับถ้าญาติโยมเชื้อสายจีน เราก็ทำบุญเนื่องในวันศาสตร์ วันศาสตร์จีน ส่วนเราคนไทยคนอีสานเขมรลาวเรา เออลาวเรานี่แหละ ก็ทำบุญข้าวประดับดิน สมัยโบราณก็จะมีการทำกรวย ก็จะมีข้าวอย่างละเล็กอย่างละน้อย มีหมากมีพลู มีบุหรี่ มีอะไรที่เราพอที่จะจัดทำได้ เราก็จัดในส่วนนั้น เรียกว่าบุญข้าวประดับดิน และ บางคนก็เอาไปห้อยไว้ ตามกำแพงบ้าง ตามข้างโบสถ์บ้าง ที่อัฐิเจดีย์ของบรรพบุรุษของเราบ้าง แล้วก็จุดธูปจุดเทียน เรียกท่านมากิน เรียกท่านมาเสวย แต่ที่สำคัญนั้นก็คือการทำบุญมัตตกภัตนี่แหละ โยมทำบุญในวันนี้ เราอุทิศ ให้กับเปตชน หรือผู้ที่ล่วงลับดับสังขารไป เพราะเราไม่รู้ว่าท่านเหล่านั้น ไปผุดไปเกิดหรือไม่อย่างไร เมื่อเราได้ทำบุญในวันนี้ เนื่องในการทำบุญวันข้าวประดับดินเนี่ย เราก็เชื่อว่าหนึ่งเราทำเราก็ได้ สองเปตชนญาติพี่น้องบางคนเราที่ล่วงลับไป เราก็แผ่บุญไปถึงดวงวิญญาณของท่านเหล่านั้นได้เช่นเดียวกัน สมในหลักพุทธภาษิตบาลีที่ได้หยิบยกไว้ในเบื้องต้นว่า ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหติปานินัง บุญกุศลนั้นเป็นที่พึ่งพาอาศัยของผู้ที่ตายไปแล้วในโลกหน้า คุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้ประกอบกระทำในวันธรรมสวนะวันพระในวันนี้ ส่วนหนึ่งขอให้กลายเป็นตบะพลวะปัจจัย เป็นบุญมีอานิสงส์กองใหญ่ หนุนส่งไปถึงดวงวิญญาณของเปตชน บรรพบุรุษของญาติของโยมที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ท่านเหล่านั้นมาอนุโมทนารับส่วนบุญส่วนกุศล เพื่อเกิดเป็นปัตตานุโมทนามัย อนุโมทนารับเป็นปัตตานุโมทนามัยแล้ว ขอกำลังแห่งบุญนั้นได้ส่งดวงวิญญาณของเปตชนบรรพบุรุษนั้นได้ถึงสุคติในสัมปรายภพสมความปรารถนาในเบื้องหน้านั้นด้วย ตลอดทั้งอนุโมทนาให้กับบรรดาโยมญาติทั้งหลายที่ฟังเทศน์ฟังธรรมโดยสัจจะเคารพในการบัดนี้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยพรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่ประการ ให้มีอายุวันนะสุขภละ และมีปฏิภาณธนสมบัติด้วยกันทุกคนทุกท่าน ได้ชี้แจงแสดงธรรมมาพอสมควรแก่กาลเวลา จึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้